สวัสดีค่ะ มาพบกับช่อง Dberich2563 กันนะคะ วันนี้ก็จะมาแนะนำสูตรยี่กีห้อง LOTTO VIP ประจำวันอังคารที่ 28 เดือน 7 พศ 63 นะคะ วันนี้ก็เข้าอยู่ด้วยกันหลายรอบเลยนะคะ หลังจาก บันทึกคลิปนี้แล้วนะคะ ก็จะมีอีกคลิปหนึ่งนะคะ เดี๋ยวจะลงต่อกันเลยนะคะ สูตรนะคะ สูตรของแอดสามารถใช้ได้กับทุกห้องนะคะ การลงทุนมีความเสี่ยง แต่ความเสี่ยงนั้นเราก็ต้องมีสูตรในการเล่นนะคะ เพื่อที่จะลดความเสี่ยงนั้นลงแอดใช้คอมพิวเตอร์ในการคำนวณโดยใช้โปรแกรม Excel นะคะ แล้วก็ใครไม่มีโปรแกรม Excel นะคะ ไม่มีคอมพิวเตอร์ก็สามารถจดลงในกระดาษนะคะ บันทึกลงในสมุดก็ได้ใช้หลักการเดียวกันเลยนะคะแอดมีอยู่ด้วยกัน 9 สูตรนะคะ ก็ฝากกดติดตามช่อง Dberich2563 ด้วยนะคะ จะได้ดูสูตรใหม่ๆ คลิปใหม่ๆก่อนใครเลย สูตรที่ 6 นะคะ ก็จะใช้ 3 ตัวบนหลักหน่วย บวกกับ 2 ตัวล่างหลัก 10 นะคะ แถวนี้ทั้งแถวเป็นรอบของยี่กีนะคะ ส่วน 3 ตัวนี้จะเป็น 3 ตัวบน 2 ตัวนี้จะเป็น 2 ตัวล่าง ส่วนแถวนี้จะเป็นแถวที่แอดทำขึ้นมาเพื่อที่จะต้องการว่าอยากให้หลักไหนบวกกันนะคะ รอบที่ 29 ออก 5 7 8 6 1 ช่วงแรกเราเช็คสูตรของเราก่อนนะคะ ว่าเข้าที่หลักไหนรูดหน้าหรือรูดหลัง 2 ตัวบนหรือ 2 ตัวล่างนะคะ เราก็ต้องเช็คสูตรของเราก่อน สูตรที่ 6 นะคะ ก็จะใช้ 3 ตัวบนหลักหน่วยบวก 2 ตัวล่างหลัก 10 นะคะ บวกกันจะได้ 14 เอาแค่หลักหน่วยมาก็คือ 4 นับเพิ่มให้ได้ 5 จำนวนนะคะ 4 แล้วก็ 5 6 7 8 นะคะ เอา 5 จำนวนนี้ไปลงทุนนะคะ ไปลงทุนที่รอบที่ 30 นะคะ ไปลงทุนที่รอบที่ 30 จะใช้รอบที่ 30 ไปที่ห้อง LOTTO VIP ไปที่กำหนดเลขเอง ไป 2 ตัวล่าง รูดหลังนะคะ เล่นที่รูดหลัง ระบุตัวเลขรอบที่ 30 นะคะ ระบุเลข 4 เลข 5 เลข 6 เลข 7 แล้วก็เลข 8 นะคะ รอบที่ 30 ออก 4 9 0 0 4 4 เข้านะคะ ต่อไปรอบที่ 31 เอารอบที่ 30 มาคำนวณ0บวก0เท่ากับ 0 นับเพิ่มให้ได้ 5 จำนวน 0 แล้วก็ 1 2 3 4 รอบที่ 31 ออก 6 1 6 1 2 2 เข้านะคะ ต่อไปรอบที่ 32 เอารอบที่ 31 มาคำนวณ1บวก6เท่ากับ 7 นับเพิ่ม 7 แล้วก็ 8 9 0 1 รอบที่ 32 ออก 4 6 4 4 9 9 เข้านะคะ รอบที่ 33 เอารอบที่ 32 มาคำนวณ4บวก4เท่ากับ 8 นับเพิ่มให้ได้ 5 จำนวนนะคะ 8 แล้วก็ 9 0 1 2 รอบที่ 33 ออก 6 6 2 0 9 9 เข้านะคะ ต่อไปรอบที่ 34 เอารอบที่ 33 มาคำนวณ0บวก2เท่ากับ 2 นับเพิ่ม 2 แล้วก็ 3 4 5 6 นะคะ ต่อไปรอบที่ 34 นะคะ รอบที่ 34 ออก 1 4 8 1 4 รอบที่ 34 นะคะ ต่อไปรอบที่ 35 รอบที่ 34 รอบที่ 30 เอารอบที่ 33 มาคำนวณนะคะ ต่อไปรอบที่ 34 รอบที่ 34 จะใช้ 3 ตัวบนหลัก หน่วยบวก 2 ตัวล่างหลัก 10 ก็คือ8บวก1เท่ากับ 9 9 แล้วก็นับเพิ่มให้ได้ 5 จำนวน 9 แล้วก็ 0 1 2 3 รอบที่ 35 ออก 4 2 3 8 2 2 เข้านะคะ ต่อไปรอบที่ 36 เอารอบที่ 35 มาคำนวณ8บวก3เท่ากับ 11 เอาแค่หลักหน่วยมานะคะ ก็คือ1นะเพิ่มเป็น 2 3 4 5 รอบที่ 36 ออก 8 2 1 7 4 4 เข้านะคะ ต่อไปรอบที่ 37 เอารอบที่ 36 มาคำนวณ7บวก1เท่ากับ 8 8 แล้วก็ 9 0 1 2 รอบที่ 37 ออก 4 8 3 0 9 9 เข้านะคะ ทีนี้ยี่กีเขาจะเปลี่ยนสูตรทุก 9 รอบ 10 รอบนะคะ ก็จะเปลี่ยนสูตรก็คือพูดง่ายๆก็คือเข้าแค่ 8 รอบ รอบที่ 9 ก็จะเปลี่ยนใหม่นะคะ ส่วนมากจะเป็นแบบนี้นะคะ แต่ส่วนน้อยก็จะเข้า 9 รอบ บางทีก็ 10 รอบ บางทีก็ 11 รอบ 12 รอบ แต่จะเป็นส่วนน้อยนะคะ เราก็ต้องเช็คสูตรของเราก่อนนะคะ ว่าสูตรของเรากำลังเดินกำลังเข้าไหมนะคะ เข้าแล้ว 1 2 3 4 5 6 7 8 รอบติดกันแล้วรอบที่ 9 เราก็ต้องเช็คสูตรของเราก่อนนะคะ เผื่อบางทีมันจะหลุดนะคะ ก็ฝากกดติดตามช่อง Dberich2563 ด้วยนะคะ เดี๋ยวติดตามคลิปต่อไปค่ะ เดี๋ยวมีคลิปต่อไปแน่นอนค่ะ